สวัสดีค่ะ อ้อยพันตรีหญิงกรวรรณมีสิทธิ์นะคะ เอ่อ ก่อนที่คุณจะได้ฟังคลิปนี้นะคะ อ้อยคิดว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เลือกทำธุรกิจเครือข่ายนะคะ และอยากทำการตลาดแบบเครือข่ายนะคะ ตอนอื่นเนี่ยนะคะ อ้อยอยากให้คนที่ตัดสินใจเนี่ยนะคะ มาทราบรายได้นะคะ ว่ารายได้ของคนเราเนี่ยมีกี่แบบนะคะ รายได้แบบแรกนะคะ เรียกว่า Active Income นะคะ ซึ่งคืออะไร ซึ่งเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นจากการลงมือทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายวันรายสัปดาห์รายเดือนหรือรับเป็นโปรเจกต์นะคะ แต่ก็ต้องทำงานเพื่อให้แลกเงินมานะคะ ส่วนรายได้อีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่ารายได้แบบ Passive Income นะคะ ซึ่งเป็นรายได้ที่ไม่ได้มาจากการทำงาน เป็นรายได้ที่มาจากการสร้างทรัพย์สินนะคะ หรือรายได้ที่เกิดจากการได้ลงแรงทำงานอย่างหนัก จนเราสามารถบรรลุเป้าหมายนะคะ หลังจากนั้นเราสามารถหยุดทำงานได้ ก็ยังมีรายได้หรือผลตอบแทนกลับมานะคะ โดยไม่ต้องทำงานหนักไปตลอดชีวิต และเป็นผลตอบแทนที่คุ้มค่านะคะ กับการลงทุนลงแรงที่เราได้ลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราอย่าคิดว่าคนที่ทำงานเครือข่ายนะ หรือทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ย จะสามารถมีรายได้แบบพาสซีฟทุกคนนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะหลายๆคนยังไม่เข้าใจนะคะ หรือยังยึดติดกับความคิดเก่าๆที่ว่าเข้ามาทำงานแล้วก็ต้องขายของอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราขายของคนเดียวหัวเดียวกระเทียมเลียบเนี่ย เราจะไม่สามารถสร้างทรัพย์สิน หรือทรัพย์สินที่เรียกว่าเครือข่ายได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้ามาเนี่ยนะคะ ให้เราสร้างทรัพย์สินมาแปลงให้เป็นรายได้ ถักทอจัดระเบียบเครือข่ายนะคะ ให้คนที่เข้ามาในเครือเครือข่ายของเราที่เป็น Active นะคะ ก็คือขายของเนี่ยนะคะ ให้ทำเครือข่ายให้เป็น Passive คือสามารถสร้างองค์กรของเขาได้ เราเองมีหน้าที่ขายลิขสิทธิ์ หรือความรู้ที่เราได้ร่ำเรียนมาเนี่ยนะคะ โดยที่ถ้าเป็นอาชีพอื่นเนี่ยนะคะ สมมติว่าเราเนี่ยเก่งเรื่องเนี้ยทำอาชีพนี้มีสูตรลับพิเศษแล้วเราไปขายลิขสิทธิ์ให้คนอื่นเนี่ย เขาไม่ได้ถูกไหมคะ จะเป็นคู่แข่งทางธุรกิจเรา แต่ธุรกิจนี้สวยงามมากตรงที่ว่าเราสามารถสอนคนอื่นทุกๆสิ่งทุกอย่างที่เราได้ร่ำเรียนมา ให้เขาทำงานเป็น ตัวเราก็ตัวเขาก็จะกลายเป็นทรัพย์สินของเรานะคะ ลองนึกภาพสิคะว่าเราไปชวนนาย A มาเนี่ย แต่เราไม่มีความรู้ เราเองก็งงๆ นาย A ก็จะไม่เข้าใจไม่มีความรู้ เขาไม่สามารถที่จะสร้างองค์กรได้นะคะ เมื่อเขาไม่มีความรู้เลย การสร้างองค์กรเนี่ยเป็นไปได้ยากมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นค่าลิขสิทธิ์หรือการบริหารการที่จะสร้างคนเนี่ยแต่ละบริษัทก็ไม่เท่ากัน แต่บริษัทของไทยธรรมอลิอันเนี่ยจะมีค่าบริหารถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามลำดับชั้น เดี๋ยวอ้อยจะพูดถึงแผนการตลาดอีกทีนะคะว่าแผน Network Marketing ที่เป็นลักษณะของแผนที่สร้างคนหรือสร้างทรัพย์สินที่เป็นลักษณะขององค์กรเราจะมีค่าบริหารให้กี่ชั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจเรื่องของ Active นะคะและ Passive Income เราจะได้ไม่หลงประเด็น ไม่ได้เอ่อเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายแล้วก็ขายของอย่างเดียวโดยไม่สามารถสร้างคนได้นะคะ เมื่อเวลาเนิ่นนานไปเราก็จะมีรู้สึกว่ารายได้ไม่ได้เป็นกอบเป็นกำสักทีเพราะอะไรนะคะ เพราะเราไม่เข้าใจนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจว่า why ทำไมคุณถึงต้องมาทำ network ข้อนี้นะคะสำคัญ มันสำคัญมากกว่า how หรือวิธีการที่จะทำนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจข้อนี้ให้ได้มากๆเลยนะคะ แล้วเมื่อคุณคิดจะทำธุรกิจนี้สิ่งแรกนะคะ ก็คือคุณต้องตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์นะคะ การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น เรื่องสุขภาพ เรื่องภาพลักษณ์นะคะ หน้าตาเนี่ยคุณต้องเปลี่ยนบุคลิกอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คุณต้องกำหนดเวลาที่แน่นอนที่จะทุ่มเททำธุรกิจนี้ อาจจะเป็น ห้า ปี สอง ปี หนึ่ง ปี หรือสัก หก เดือนอยู่ที่ศักยภาพของคุณนะคะ แล้วก็ยึดมั่นกับเป้าหมายของคุณอย่างที่อ้อยเอ่อบอกเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายเพื่ออะไร เราก็ต้องรีบกำหนดกำหนดนะคะ เป้าหมายนะคะ เอ่อ เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็กำหนดเป้าหมายที่เราต้องการจะได้ เราต้องการจะเป็นนะคะ เช่น คุณอยากมีรายได้เพิ่มขึ้นจากงานประจำสักเท่าไหร่ หรือคุณอยากจะเป็นขั้นเศรษฐีมีรายได้เป็นแสนเป็นล้าน ก็แล้วแต่คุณนะคะ อันนี้คุณคิดอะไรก็ได้อย่างนั้น ฝันที่ใหญ่เนี่ยนะคะ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากกว่าการตั้งเป้าเล็กๆ แล้วก็สามารถเดินไปตามเป้าได้อย่างง่ายดายนะคะ เราขอให้ทุกท่านนะคะ เข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายกับเราไทยธรรมอลิอันซ์อย่างมีความสุขนะคะ และสามารถก้าวไปสู่การเป็น Passive Income คุณจะทำงานหนักในช่วงปี สอง ปีแรกเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นคนในองค์กรคุณที่เป็นทรัพย์สินของคุณก็จะสามารถไปสร้างองค์กรได้เมื่อไหร่ วันนั้นล่ะค่ะ เป็นวันของคุณนะคะ อย่าให้รายจ่าย ถาวร ที่คุณกำลังจะสร้างมันขึ้นมา เพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วนะคะ คนเราเนี่ยก็จะไม่มีเงินมากพอที่จะ ซื้ออะไรที่ ที่เป็นเงินสดได้ตลอดนะคะ เช่นรถ เช่นบ้านอย่างเงี้ยนะคะ ที่ดินก็ยังผ่อน แต่เมื่อไหร่ที่คุณยังไม่เกิดวิกฤตกับชีวิต คุณก็จะไม่ ไม่คิดอะไรเลย แต่เมื่อไหร่เกิดกับชีวิตคุณครอบครัวคุณนะคะ เอ่อ เงินเนี่ยสำคัญมากที่จะมาช่วยนะคะ แล้วก็ทรัพย์สินก็สำคัญมากด้วย ที่จะช่วยให้คุณผ่านวิกฤตมาได้ เพราะฉะนั้น แรกๆเข้ามาคุณอาจจะแค่ทำเป็นรายได้เสริมนะคะ แต่เมื่อคุณสามารถสร้างองค์กรได้ ในอนาคตมันจะกลายเป็นทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดสำหรับชีวิตคุณนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ